สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ต้องบอกไม่สดใสมีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ที่ตลาดยุโรปเปิดซื้อขายนะคะ ราคาทองคำก็ดิ่งลงไปนะคะ ต่ำสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ ต่ำที่สุดในรอบสี่เดือนครึ่งด้วยซ้ำนะคะ ราคาทองคำในช่วงกลางคืนนะคะ เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำปิดตลาดที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ ลดลงไป เจ็ด ดอลลาร์นะคะ ส่วนราคาโลหะเงินปิดที่ สามสิบจุดศูนย์แปด ดอลลาร์ ลดลงไป ห้า เซนต์นะคะ ประเด็นที่ตลาดตื่นตระหนกและเทขายออกมานะคะ ก็คงมาจากการเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟดนะคะ ในวันพฤหัสนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการประชุมในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ ครั้งนั้นเราจำกันได้ดีว่า เฟดประกาศจะซื้อนะคะ พันธบัตรนะคะ ตัวรัฐบาล สี่จุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์นะคะ รวมของเดิมก็คือ แปดจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์นะคะ แล้วก็บอกว่า อัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะยังอยู่ระดับต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปนะคะ ผูกกับตัวเลขเศรษฐกิจสองตัวก็คืออัตราการว่างงานนะคะ ถ้าต่ำกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ยุตินะคะ มาตรการผ่อนคลายนะคะ แล้วถ้าเกิดอัตราเงินเฟ้อสูงกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ก็ตามก็หยุดเหมือนกันนะคะ การ ประชุมเฟดนะคะ ที่เขามีการเปิดเผยรายงานการประชุมออกมาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เฟดบางรายเนี่ยอาจจะบอกว่า ไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะในการที่จะเข้าซื้อพันธบัตร เพราะจะทำให้งบดุลของเฟดเนี่ย ขยายมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการออกมาพูดนะคะว่าน่าจะยุติก่อนสิ้นปี สองพันสิบสาม ก็คือสิ้นปีนี้นะคะ ตรงนี้ทำให้ตลาดค่อนข้างจะกังวลนะคะ เราก็คิดว่าเอ๊ะ สหรัฐหรือว่าเฟดน่าจะผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไปอีกนะคะ ปีสองปีนะคะ อย่างน้อยประมาณสักสองปีนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ตลาดค่อนข้างจะวิตกกังวลนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในวันวันศุกร์เนี้ยนะคะ ทางสหรัฐอเมริกาก็มีการเปิดเผยตัวเลข ตลาดแรงงานนะคะ คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนธันวาคม ออกมาเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดการไว้นะคะ แต่ว่าชะลอตัวลงนะคะ เมื่อเทียบกับ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ที่เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งนะคะ ส่วนอัตราการว่างงานที่เราจับตามองนะคะ เพราะว่าเป็น ตัวแปรเศรษฐกิจที่สำคัญ อัตราการว่างงานเดือนธันวาคมนะคะ ทรงตัว ที่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะจริงๆน่าจะดูเหมือนเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่ารายงานครั้งก่อนเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เจ็ดจุดเจ็ด นะคะแต่เขาก็มีการปรับ นะคะ ตัวอัตราการว่างงานพฤศจิกายนนะคะปรับตามฤดูกาลนะคะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดแปด ทำให้อัตราการว่างงานเดือนธันวาคมก็เลยดูเหมือนทรงตัวนะคะต้อง เรียนว่า เจ็ดจุดแปด เนี่ยมันก็ยังห่างไกลจาก อัตรา การว่างงานนะคะที่เป็นเป้าหมายที่เฟดวางไว้ก็ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็เลยประเมินว่าความเป็นไปได้ที่เฟดจะยุติ นะคะมาตรการผ่อนคลายทางการเงินนะคะก่อนสิ้นปีนี้อาจจะดูเหมือนยากนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยในช่วงกลางคืนก็เลยเห็นมีแรงซื้อทองคำกลับเข้ามานะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็ คง ประเด็นคงอาจจะอยู่ที่ทาง ฝั่งยุโรปนะคะก็จะมีการประชุมของธนาคารกลาง อังกฤษแล้วก็ธนาคารกลางยุโรปนะคะในวันพฤหัสซึ่งธนาคารกลางยุโรป คาดว่าน่าจะตึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิม ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็คงไม่มีการประกาศนะคะมาตรการทางการเงินออกมาเพิ่มเติมอะไรนะคะตรงนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรที่กระทบกับ นะคะในส่วนของค่าเงินยูโรมากมายนะคะเราจะเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์นะคะวันศุกร์ก็แข็งค่าขึ้นนะคะจากประเด็นที่คาดว่านะคะอันนี้ตลาดคาดกันเองนะคะว่าเฟดเนี่ยอาจจะยุตินะคะมาตรการ ผ่อนคลายทางการเงินนะคะก่อนสิ้นปีนี้เพราะเพราะมาจากความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดบางรายนะคะทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นที่สุดในรอบสองปีครึ่งนะคะ ส่วนสหรัฐอเมริกาค่ะ นอกจากเรื่องประเด็นเรื่องมาตรการทางการเงินนะคะก็คงยังต้องคุยกันต่อนะคะเรื่องหน้าผาทางการคลังนะคะเหมือนเขาซื้อเวลานะคะแต่ยังมีสองประเด็นที่ต้องคุยกันก็คือการลดรายจ่ายแล้วก็การเพิ่มเพดานหนี้นะคะของรัฐบาลนะคะก็ไม่แน่ใจว่าสัปดาห์นี้จะคุยกันเลยหรือว่าจะเป็นสัปดาห์ต่อไปนะคะหลังจากที่ทางประธานาธิบดีโอบามาก็นะคะกลับจากพักร้อนแล้วนะคะก็สัปดาห์นี้ไม่แน่ใจว่าจะมาคุยกันต่อหรือเปล่านะคะ ราคาทองคำนะคะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะผันผวนในวันศุกร์นะคะแต่ว่าถ้าจะมองว่าถ้าสามารถ ผ่านแนวต้านตรง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะคะสัญญาณซื้อก็เกิดขึ้นนะคะแนวโน้มอาจจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ ส่วนแนวรับของวันนะคะให้ไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะแล้วก็ถ้าหลุดตรงนี้แนวรับถัดไปก็ หนึ่งพัน หกร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะ ส่ ส่วนโลหะเงินนะคะก็ ถ้าสามารถทะลุตรงแนวต้าน สามสิบ ดอลลาร์ สามสิบ สามสิบ ดอลลาร์ สามสิบ เซนต์ สามสิบ ดอลลาร์ ห้าสิบ เซนต์ตรงนั้นนะคะก็มองว่าก็จะปรับตัวขึ้นต่อแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะส่วนการลงทุนใน Gold Futures นะคะใครอยากจะ เข้าไปเปิดตาซื้อนะคะต้องบอกว่าช่วงนี้ราคาทองคำก็ยังเป็นแนวโน้มที่เป็นเป็นขาลงอยู่นะคะรอให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถทะลุตรง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์อาจจะนะคะเป็นการเปิดตาซื้อตามก็ได้นะคะหรือว่ากรณีที่ยังอ่อนตัวลงต่อนะคะจุดที่เข้าไปเปิดตาซื้อนะคะจุดที่แนะนำไว้ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะบริเวณตรงนี้นะคะ เราก็ให้จุดคัทลอสนะถ้าเกิดราคาทองคำปรับฐานลงนะคะค่อนข้างแรงต่ำกว่า หนึ่งพัน หกร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ส่วน Silver Future นะคะก็ ถ้าเกิดสามารถทะลุผ่านตรงแนวต้านที่ให้ไว้ก็คือประมาณ สามสิบ ดอลลาร์ ห้าสิบ เซนต์นะคะก็จะเกิดสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะคะ กรณีที่มีการปรับตัวลงต่อนะคะจุดที่แนะนำให้เข้าไปเปิดซื้ออยู่ที่ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ ห้าสิบ เซนต์นะคะเป็นจุดที่เข้าไปเปิดซื้อเก็งกำไรได้นะคะเราก็ให้จุดปิดหน้าตัดขาดทุนนะคะหรือว่าจุดคัทลอสฝั่งซื้อนะคะถ้าเกิดราคาโลหะเงินปรับฐานลงต่ำกว่า ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ